อีกหนึ่งเรื่องที่จะชวนคุณผู้ชมคุยตั้งแต่ช่วงเข้ารายการก็คือเรื่องของการ work from home หรือว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมแชร์กันเข้ามาก็ได้ว่าทางบริษัทมีนโยบายหรือว่ามีมาตรการที่จะทำให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานที่บ้านได้แล้วหรือยัง
อ่า
เราควรอ่านข่าวจากที่บ้านไหมพี่เอ็ม
<laughs> มันเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้ใช่ไหม
เออ ก็ตั้งไลฟ์กันสองฝั่ง ผลัดกันรายงานข่าวไป
เออแล้วก็อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าสัญญาณไวไฟ มันดีพออ่ะ
เนาะอ่ะน่าสนใจเรื่องนี้
เออ ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมข่าวที่ออกมาล่าสุดวันนี้ก็คือว่าทาง Twitter เนี่ยเขาออกมาประกาศว่าให้พนักงานสามารถทำงานที่บ้านได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้บริษัทยักษ์ใหญ่ในซิลิคอนวัลเลย์นะคะก็ออกมาอย่างต่อเนื่องทั้ง Google Apple Facebook แล้วก็ล่าสุดวันนี้อย่างที่บอกไปคือทาง Twitter นะคะก็ออกมาประกาศว่าให้พนักงาน work from home หรือว่าทำงานที่บ้านได้แล้วค่ะในขณะที่บริษัท อีคอมเมิร์ซในแคนาดาอย่าง Shopify ก็มีคำสั่งเหมือนกัน ให้พนักงานกว่า ห้าพัน คนทำงานที่บ้าน ยกเลิกการประชุมทางธุรกิจทั้งหมด ในขณะที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ขอให้นักศึกษาย้ายออกจากหอพักภายในอาทิตย์นี้ แล้วก็เปลี่ยนไปเรียนทางออนไลน์แทนทั้งหมดนะคะก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงกระแสของ work from home ค่ะ ที่จีนมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาก่อนเรา แล้วก็มีมาอย่างยาวนานสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยในจีนต้องบอกว่าการทำงานที่บ้าน การอนุญาตให้พนักงานสามารถที่จะทำงานจากบ้านได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่ พนักงานจีนหลายล้านคนค่ะ เพิ่งจะเคยสัมผัสประสบการณ์นี้เป็นครั้งแรก แล้วก็แน่นอนว่าเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะ ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริษัทที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมคือคิดว่าการทำงานเนี่ยพนักงานก็ต้องเข้ามาอยู่ออฟฟิศเหมือนกันหมด เวลาประชุมก็จะต้องประชุมแบบเห็นหน้ากัน ครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการท้าทายเลยนะคะสำหรับบริษัทที่ยังไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงรับสิ่งใหม่ๆมากนัก
ครับ
ก็ต้องบังคับให้ถูกเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแบบนี้เนี่ยก็เลยส่งผลทำให้ธุรกิจสำหรับผู้ที่ให้บริการการสื่อสารทางวิดีโอได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในจีนอย่าง WeChat Work นะคะ หรือว่า Ding Talk ก็เป็นแอปที่ถูกพัฒนาโดย Alibaba ค่ะ ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ลักษณะการทำงานแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะ บางบริษัทเขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ให้พนักงานทำงานที่บ้านได้ แล้วพนักงานจะขี้เกียจไหม จะอู้งานไหมนะคะ
ครับ
หรือว่าจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานหรือเปล่า ก็ยังคงเป็นสิ่งที่บางบริษัทต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็ต้องปรับความคิดปรับรูปแบบใหม่เลย จริงๆแล้วการทำงานที่บ้านเนี่ยมีพนักงานของจีนเขาออกมาให้ข้อมูลด้วยนะคะว่ารู้สึกว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยส่งผลทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานดีมากกว่าเดิม เพราะว่าสามารถใช้เวลาอยู่กับลูกชายได้ แล้วก็มีเวลาให้อาหารสุนัขได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลออกมาว่าจริงๆแล้วการทำงานที่บ้านเนี่ยมันสามารถจะทำให้งานมีประสิทธิภาพได้หรือไม่นะคะ
ครับ
ล่าสุดมีบทความหนึ่งน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมจาก medium dot com เขาออกมาเปิดเผยว่าทำไมตอนนี้ภาครัฐควรมีมาตรการเรื่อง social distancing หรือว่าการให้คนเนี่ยงดการไปร่วมกิจกรรมในที่ชุมชนหรือว่างดการไปอยู่ในสังคมการทำกิจกรรมต่างๆที่คนจะต้องเจอกันเยอะๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางผู้เขียนเขาอธิบายค่ะผู้เขียนก็คือคุณโทมัสเพียวโยนะคะบอกว่า Social Distancing เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดนี้ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือว่าเวลาที่คนออกไปจากบ้านต้องไปสัมผัสพื้นผิวต่างๆ เชื้อไวรัสเนี่ยสามารถอยู่บนพื้นผิวได้นานเกินสัปดาห์ ซึ่งผู้เขียนบทความก็ยกตัวอย่างที่อู่ฮั่นของจีนค่ะ พบว่าหลังจากที่มีการประกาศห้ามออกจากบ้านหรือว่าประกาศล็อกดาวน์เลยเนี่ยนะคะปรากฏว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ คือมันไปสอดคล้องกันกับการที่คนไม่ออกจากบ้าน รวมทั้งในไต้หวันก็เหมือนกันค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ติดกับจีนเลย แต่ว่ายังสามารถจำกัดวงผู้ที่ติดเชื้อได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามีการรับมือดีแล้วก็รวดเร็วนะคะ เขาไปยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อร้อยปีก่อน คุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่สเปน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ ครั้งนั้นก็มีผู้ได้รับผลกระทบราว ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลก ก็เป็นภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ
ครับ
ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยค่ะ จากสถิติในครั้งนั้นเนี่ยเขาพบว่ายิ่งพื้นที่ไหนควบคุมได้เร็ว ก็จะยิ่งลดการระบาดได้มากขึ้นนะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างมาก็คือที่เมืองเซนต์หลุยส์ค่ะ รัฐมิสซูรีมีการรับมือโรคระบาดก่อน หก วัน เมื่อเทียบกับพิตสเบิร์กนะคะ แต่ผลเนี่ยปรากฏออกมาว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตน้อยกว่าถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ที่เหตุการณ์ไข้หวัดใหญ่สเปนก็มีการเอามาเทียบเคียงกันกับโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ซึ่งผู้เขียนเขาก็มีการทำกราฟนะคะ การแพร่ระบาดของแต่ละประเทศด้วย เปรียบเทียบการแพร่ระบาดในจีน แล้วก็ในประเทศกลุ่มเสี่ยง อย่างเกาหลีใต้ อิตาลี แล้วก็อิหร่าน ซึ่งจีนในภาพรวมตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยก็กลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกราฟ
ครับ
สรุปสิ่งที่ผู้เขียนเสนอก็คือว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ภาครัฐเนี่ยหรือว่าผู้มีอำนาจควรจะพิจารณามาตรการในการรับมืออย่างจริงจังมากกว่านี้ เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ด้วยมาตรการที่นำเสนอไปก็คือ social distancing หรือว่ากิจกรรมทางสังคมเนี่ยให้หยุดไปก่อน คือเขาเสนอค่อนข้าง hardcore นะพี่เอมบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ว่าทั้งโลกเนี่ยควรจะร่วมมือกันนะคะ แล้วก็หยุดกิจกรรมทางสังคมประมาณ
ครับ
สองถึงสี่ สัปดาห์เลย เพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดในครั้งนี้ อย่างกราฟที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
อา
เขาทำให้ดูนะคะว่าเป็น สีแดงเนี่ยพูดถึงถ้าหากว่าไม่มีการป้องกันตัวเอง ยังคงออกไปข้างนอก ยังคงพบปะสังคมอยู่เนี่ย
ครับ
มีแนวโน้มที่ผู้ป่วยเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อ่า
ในขณะที่สีฟ้าเนี่ยค่ะเป็นกรณีที่มีการควบคุมตัวเอง คือไม่ออกไปพบปะล้างมือบ่อยๆนะคะ
อ่า
หรือว่าทำงานที่บ้าน work from home เนี่ยแหละ ก็จะทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเป็นไปอย่างแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
แล้วก็สามารถจะดับได้
อ่ามอง มองในมุมของศักยภาพของสาธารณสุขของทั้งโลกเลยนะ ไม่ต้องมองว่าประเทศไหนดีไม่ดีอย่างไร
ค่ะ
มองทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม
Healthcare System Capacity เนี่ยก็คือศักยภาพทางการแพทย์ก็คือจำนวนแพทย์
ค่ะ
บุคลากรนะครับ ความรู้อุปกรณ์ต่างๆ เขามีเส้นของมันอยู่เห็นไหม
อืม
คือจะเห็นว่าสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยสุดท้ายแล้วจำนวนมันอาจจะเท่ากัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่จำนวนมากในช่วงเวลาที่เล็กกว่าในช่วงเวลาที่สั้นกว่าเนี่ยแล้วกราฟเป็นแบบสีแดงเนี่ยมันก็จะเกินศักยภาพของทางการแพทย์ที่เขาจะดูแลได้
อืม
คุณหมอพยาบาลเนี่ยก็จะมีไม่พอ แต่ถ้าเป็นแบบสีฟ้าเนี่ยก็คือพยายามชะลอจำนวนคนติดเชื้อให้ได้นานที่สุด ก็แปลว่าหมอพยาบาลจะค่อยๆดูแลคนที่ติดเชื้อมีเวลาได้มากกว่า
ค่ะ
และถ้าโชคดีย้ำว่าได้ถ้าโชคดีนะ เรามีวัคซีนทันเนี่ยก็จะสามารถลดจำนวนคนติดเชื้อและลดจำนวนคนเสียชีวิตได้
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่กราฟนี้พยายามจะบอกอยู่
ใช่ คือผู้เขียนเนี่ยเขาก็อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบสีแดงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าจนเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเวอร์เกินไปไหม การที่จะต้องให้ล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านเลย หรือว่าต้อง work from home เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็อยากจะให้ภาครัฐพิจารณา แล้วก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดในการหยุดยั้งภาวะนี้ก็คือให้มีการประสานกันแล้วก็หยุดก่อนสัก สอง สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์นะคะบทความนี้คุณผู้ชมหาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับ
จาก medium dot com ชื่อบทความว่า Why You Must Act Now
อืม
ผู้เขียนก็คือ โทมัส เพียวโย นะคะ
ครับผม